บรรยากาศครับในน้ำมีปลาครับในป่าก็มีต้นไม้ครับต้นไม้ นี่แหละครับต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่งำหน้าครับ ก็มีกระป๋อมแล้วครับคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับหายิ่งกระป๋อมแล้วครับกระป๋อมกระป๋อมแดงครับ หรือว่าสิเป็นกระป๋อมกาแหล่ก็ว่าได้เนาะครับกระป๋อมแดงนี่ ในป่าเสียคิดฮอดครับช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับช่วงเดือนเมษาช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเป็นฤดูร้อนครับ ในป่าไม้กกไม้ก็ ใบโล้นแล้วครับใบโล้นแล้วก็สิมี เด็กน้อยหายิงกระป๋อมนะครับช่วงนี้ก็ได้ มันอากาศร้อนเลยครับ เห็นน้ำก็โอ้อยากอาบน้ำแล้วครับในน้ำมีป่าครับนี่ ในหน้าก็มีต้นเขาเนาะครับสมัยอันนี้ช่วง ตกกานะครับตกกาดำหน้าครับ ตกกาดำหน้าแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าตลาดไปนี่ครับมาหาเบิ่ง ไทยตลาดเพิ่นก็สิเอาของมาขายเนาะครับเอาของมาขายพวกเอื้อมนี่ครับบักฟักทองเนี่ยครับ มีสุอย่างสุแนวครับมีหอดทั้งตอทั้งแตนครับที่พี่น้องเอามาขายนะครับ อันนี้คือหากินยากครับ หากินเองไม่ได้หรอกครับอันนี้ต้องเขาเจ้าหามาขายให้ครับ เพราะว่ามันอยู่สูงเนี่ยจะเขาเจ้าหาเอาวิธีใดกับบ่ฮู้หรอกครับ หน้าบ้านกับผู้บักพริกเนาะครับ แบบนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับบ้านพี่น้องมีบ่ครับนี่อันนี้คือเขียดตะปาดครับเขียดตะปาดบ้านผมเอิ้นเขียดตะปาดครับ อันนี้มันอยู่ในห้องน้ำผมนี่แหละครับ มันมาจากจับอยู่ในประตูเลยครับเวลาเขาเปิดประตูเข้าไปมันจะสิโดดใส่เลยโดดเข้าหาคนเนี่ยครับมือมันเหนียวนะครับ มันโดดแบบตกใจระวันก็ไปโดดทำลายเขาดอกโดดตื่นนะ นี่เลี้ยงไว้โอ้หลายปีครับอยู่ร่วมกันมาหลายปีแล้วเขียดตะปาด คล้ายๆกับเขียดบักกีกเนาะเขียดบักกีกมันจะเป็นตัวลายๆเนาะครับเนาะอันนี้เขียดตะปาดมันสิมือเหนียวๆเด้ ส่วนมากก็สิอยู่ในห้องน้ำนี่แหละครับมันมัก มันก็สิฮ้อนเนาะมันมาอยู่ในห้องน้ำครับ ซ่อมคนอยู่นี่ล่ะครับ หาลางเทื่อมันกระโดดใส่ห้องเพราะว่ามันเตือนนะตื่นคนก็ได้ บ้านผมเอิ้นเขียดตะปาดครับเขียดตะปาด บ้านพี่น้องเอิ้นเขียดหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อนี่ครับบ้านผมเอิ้นเขียดตะปาดครับ บัดนี้มาเบิ่งเหล็กครับเหล็กเหล็กนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังติ นี่เขาเจ้ากำลังสิก่อสร้างครับก่อสร้างเป็นสถานที่ จัดการจัดงานลอยกระทงนี่แหละครับเสาไฟเสานี้ก็โอ้ได้ประโยชน์หลายเลยครับเพราะว่าเพิ่นเปิดไฟกลางค่ำกลางคืน ครับ พี่น้องมาออกกำลังกายกันครับผม